สวัสดีครับ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย could you หรือ would you มักจะเป็นการขอให้อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรบางอย่าง เช่น Could you come this way, please? เป็นการขอให้ใครบางคนเดินตามคุณไป บริกรที่ภัตตาคารสามารถใช้ประโยคคำถามนี้ เมื่อต้องพาลูกค้าไปที่โต๊ะอาหาร Could you come this way, please? หรือ Would you come this way, please? ฟังแล้วสุภาพมากครับ มีอีกคำถามหนึ่งที่ใช้ได้ตามโครงสร้างนี้ครับคือ Could you follow me, please? หรือ Would you follow me, please? กริยา to follow หมายถึงตามหรือไปตามทาง ดังนั้น Would you follow me, please? หมายถึงกรุณาตามผมไปได้ไหมครับ ทวนอีกครั้งอย่าลืมพูดตามผมด้วยนะครับ Would you come this way, please? หรือ Could you come this way, please? ส่วน follow ในความหมายว่าตามหรือไปตามทางก็ Would you follow me, please? หรือ Could you follow me, please?